พระเลอลักษณ์ประจักษ์แจ้งทั่วแหล่งหล้า พระแม่ฟ้าดุจร่มใจไทยทั้งผอง พระบารมีบำรุงราษฎร์ชาติเรืองรอง พระเกียรติก้องธำรงทรงบุญญา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ชูเชิดช่วงเฉลิมพระชนมพรรษา ถวายพระพรชัยมงคลดลศรัทธา ชาวประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวเรวดีขาวพิมพ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูล พร้อมคณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูล